สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเชคอีกแล้วนะคะ กับวันละเล่ม และวันนี้เล่มที่เราจะมาคุยกันได้กันเล่มนี้เลยค่ะ พันธุกรรมข้ามกาลเวลานะคะ จากยุคหินสู่นาซีถึง Biotech นั่นเองค่ะ แล้วก็เล่มนี้นะคะก็เป็นหนังสือแนววิทยาศาสตร์ที่เขียนออกมาได้สนุกมากๆ สิ่งที่ประทับใจและอยากจะมาเล่าในเรื่องนี้ก็คือว่า เรื่องวิทยาศาสตร์ เรื่อง ดี เอ็น เอ เรื่องพันธุกรรม เรื่องยีนมันเป็นอะไรที่ง่วงน่าเบื่อแล้วก็เข้าถึงได้ยาก แต่ว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้เขียนก็คือหมอเอ้วเนี่ยเคยเขียนตั้งแต่เรื่องเล่าจากร่างกาย ห้าร้อย ล้านปีแห่งความรักและก็อีกหลายๆเรื่องเนี่ยมาเขียนเล่มนี้เช็ครู้สึกว่าเป็นหนังสือวิทยาศาสตร์ที่ไม่ชวนง่วงไม่ชวนหลับ แล้วก็ชวนให้น่าติดตามให้อ่านจนจบนะคะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมวันนี้ถึงอยากจะมาคุยเรื่องหนังสือเล่มนี้ ก่อนอื่นเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ พูดถึงเรื่องพันธุกรรม โดยเล่าตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคต อดีตตั้งแต่เรื่องของการที่คนสมัยก่อน ความเข้าใจในเรื่องพันธุกรรม เรามาจากไหน เรามาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ แล้วพ่อของพ่อกับแม่คือใคร แล้วพ่อของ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 แม่ของพ่อไปอีก สรุปแล้วเรามาจากไหนกันแน่ คนที่สร้างชีวิตคือใคร หรือว่ามันรวมไปถึงเรื่องทฤษฎีของเซลล์ เรื่องของการแบ่งตัว หรือเรื่องของการที่เราถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยออกมาได้ยังไง โดยเล่มนี้เล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการศึกษา จนเกินไปถึงอนาคตในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือกำลังเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็คือเรื่อง Biotech นั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ แบ่งเป็น หก ตอนด้วยกัน หก part ใหญ่ๆ ก็ไล่ตั้งแต่เริ่มราวที่มนุษย์เกิดความเข้าใจผิดในเรื่องพันธุกรรม เรื่องที่เราเริ่มขึ้นมาสนใจแล้วก็ศึกษาเรื่องของเซลล์ รวมไปถึงเรื่องน่าเศร้าในประวัติศาสตร์ ก็คือการที่เราพยายามที่จะมีพันธุกรรมที่ดีอยากจะปรับปรุงพันธุกรรมของมนุษย์นำไปสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ หนังสือเล่มนี้นะคะทำให้ความเชื่อความเข้าใจที่เราเคยเข้าใจอะถึงรู้ว่าเฮ้ยฉันไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ก็คือว่าใครๆก็อาจจะรู้จักเรื่องของนาซีเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมของมวลมหามนุษยชาติใช่ไหมคะ แต่ว่าหารู้ไหมว่าจริงๆแล้ว เรื่องของการ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยมีจุดเริ่มต้น เรื่องแนวคิดเนี่ยมาจากความคิดดั้งเดิมของทั้งอังกฤษแล้วก็อเมริกา แล้วก็มาถูกนำไปปฏิบัติใช้จริงเนี่ยในของเยอรมันในยุคของนาซีนั่นเองค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็พูดให้เรารู้ว่าโอเค จากการที่มนุษย์พยายามที่จะศึกษาแล้วเข้าใจผิดบ้างเข้าใจถูกบ้างนำไปสู่ผลเสียที่สร้างผลเสียได้ยิ่งใหญ่มหาศาลจากอาจจะมาจากความหวังดีที่เราอาจจะแค่อยากจะปรับปรุงพันธุกรรมให้มนุษย์เนี่ยมีแต่เผ่าพันธุ์ที่ดีสมบูรณ์แข็งแรงเพื่อโลกของเราใบนี้จะเป็นโลกที่ดี แต่ว่าแค่ผิดจุดเท่านั้นก็สร้างหายนะได้นะคะ นอกจากนี้ความสนุกของเรื่องนี้ก็คือเขามีเรื่องดราม่าเขามีประเด็นดราม่าตั้งแต่พอเราเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อจุดที่สำคัญเรื่องของพันธุกรรมเนี่ยคือ ดี เอ็น เอ แล้วการแข่งขันในการสร้างโมเดลจำลองของ ดี เอ็น เอ เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สนุกมาก มีทีมเข้าประกวดหลายทีมในการพยายาม หาการวิจัยในการหาโมเดล ซึ่งณปัจจุบันเราก็รู้แล้วค่ะว่าใครที่เป็นคนคิดโมเดลได้สำเร็จ แต่แต่แต่ในยุคนั้นนะคะมีเรื่องดราม่าที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน เช่น เรื่องของโรซาลินแฟรงคินนะคะก็เป็นนักวิทยาศาสตร์หญิงท่านหนึ่ง ซึ่งภาพถ่ายเบอร์ที่ ห้าสิบเอ็ด ของเธอเนี่ยนำไปสู่การที่เราสามารถมีโมเดล ดี เอ็น เอ ถึงทุกวันนี้ได้ แต่ว่าชื่อของเธอกลับไม่ได้เป็นที่นิยมมากนัก ไม่ได้เป็นที่รู้จัก และโดนกีดกันหลาย ๆ อย่าง ซึ่งนอกจากเรื่องวิทยาศาสตร์แล้ว มันยังมีเรื่องของความไม่เท่าเทียม มีเรื่องของการศึกษา แต่ที่เช็คประทับใจที่สุดคือการที่ นักวิทยาศาสตร์เขาสนใจประเด็นนี้ แล้วเขาก็แบบแข่งกันศึกษา มันดูมีความเนิร์ดเนอะแต่ว่าบนความเนิร์ดเหล่านั้นน่ะทำให้เรารู้ว่าจักรวาลที่เราทุกวันนี้เราไปนอกโลก เราไปดาวนั้นดาวนี้มนุษย์อวกาศ เราไป Interstellar แล้วเราก็มาถึงยุคที่โอ้โห เรามีควอนตัมเอ่อฟิสิกส์ควอนตัมคอมพิวเตอร์รวมถึงเรื่อง เอ ไอ ต่างๆ แต่ว่าเรื่องที่อยู่ข้างในเราอ่ะมันก็เป็นอีกจักรวาลที่น่าจะต้องแบบค้นหาค้นคว้าและเรียนรู้ หนังสือเล่มนี้ก็บอกเราว่าหลังจากที่เราผ่านดราม่ากันมาแล้ว เรามาสู่ยุคปัจจุบันที่ Biotech หรือ Biotechnology มันเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเรามากขึ้น หลาย ๆ งานวิจัยคือเช็คก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโหเดี๋ยวนี้โลกเราไปถึงขนาดนี้แล้ว แล้วก็มี นักวิทยาศาสตร์ที่ได้รางวัลโนเบลเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเยอะมากๆ ที่กำลังศึกษาอยู่ เราในฐานะคนคนหนึ่งอะอย่างมากเช็คว่าเราก็รู้สึกว่ามันต้องมีเทคโนโลยีอะไรสิทำให้ฉันแก่ช้าลงทำให้ฉันแบบเยาว์วัยตลอดกาลหรือว่าศาสตร์เรื่องของความแบบเป็นอมตะตายช้าเนี่ยซึ่งแม้กระทั่งสมัยก่อนจินซีฮ่องเต้เองหรือว่าในในยุคซูสีไทเฮาหรือแม้กระทั่งยุคมัมมี่ก็ตามแต่ก็คือมนุษย์มีความฝันที่เราจะอยู่แบบอายุยืนยาวอยู่เป็นอมตะแต่ว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันมาไกลมากแล้วหรืออาจจะใกล้ในสิ่งที่เราฝันมากขึ้นไปแล้วก็ได้นะคะ ในส่วนท้ายเล่มประมาณ part ที่หกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องสั้นคร่าวๆเหมือนนิยายไซไฟว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นโลกในอีกหกปีข้างหน้าไม่ใช่ค่ะยกตัวอย่างเช่นโลกในอีกสามสิบปีข้างหน้าแต่อยู่ตอนที่หกของเรื่องนี้ มันจะเป็นยังไงมันเหมือนนิยายไซไฟเลยว่าถ้าเราใช้ Biotech เนี่ยมาเกี่ยวข้องกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอ่ะมันจะปรับสมดุลให้กับชีวิตยังไงบ้างตึกที่ประสานตัวเองได้หรือว่ามีอีกหลายอย่างมากที่มันแบบโอ้โหมันว้าวมากมันดูเป็นหนังไซไฟแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีทำให้เรามาถึงจุดเนี้ยเช็คเลยรู้สึกว่ามันดูไม่ไกลเกินไปถ้าเราจะคิดฝันว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้ในยุคที่เรายังมีชีวิตอยู่นะคะ และนี่ก็คือเรื่องคร่าวๆของหนังสือเล่มนี้ค่ะ พันธุกรรมข้ามกาลเวลานะคะจากยุคหินสู่นาซีถึง Biotech และสิ่งที่เช็คเล่าไปก็คือความประทับใจหลังจากที่ได้อ่านเล่มนี้ซึ่งเช็คอ่านแบบรวดเดียวจบแต่อาจจะไม่ได้ใช้เวลาวันเดียวอาจจะเป็นวันหรือสองวันในการอ่านแต่ว่าอ่านแล้ววางไม่ลงเลยและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเช็คถึงอยากพูดเรื่องนี้แล้วก็อยากจะบอกเล่าว่าเอ๊ะหนังสือเล่มนี้มันดียังไงนะคะเช็คมองว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่สนุกแต่ว่าการถ่ายทอดต่างหากว่าจะถ่ายทอดยังไงให้มันสนุกหรือน่าเบื่อเราโชคดีมากๆที่ผู้เขียนนะคะสามารถถ่ายทอดเรื่องที่แบบโอ้ย้อนกลับไปเหมือนการเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะในสมัยมัธยมศึกษาตอนปลายที่ก็เบื่อบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นกับการได้มาศึกษาสิ่งเหล่านี้แล้วก็ ทำให้เช็คอยากจะศึกษาต่อทั้งเรื่องของการนอนเรื่องของแบบชีวิตเรื่องของน้ำตาลแล้วก็สุขภาพอื่นๆที่ตอนนี้มันคืออยู่ในร่างกายเรามันคือสิ่งที่เป็นตัวเราแล้วเรารู้เรื่องของเขาน้อยมาก เราพยายามที่จะรู้จักตัวเองทั้งในแง่ของความคิดในแง่ของหลายๆอย่างแต่ว่าสุขภาพชีวิตที่ลงขึ้นไปถึงจุดตั้งต้นของการมีชีวิตของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนุกในการที่จะค้นคว้าเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะวันละเล่มก็ขอลาไปคร่าวๆประมาณนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามีหนังสือเล่มไหนที่รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสนุกอยากจะเอามาคุยกันอยากจะเล่าให้ฟังนะคะเช็คก็จะกลับมาใหม่แล้วก็มาแชร์กันค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย